พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะครับครั้งนี้เราจะมาว่ากันด้วย สรุประเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณสองห้าสองหกนะครับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ระเบียบว่าด้วยงานสารบรรณนะครับใช้บังคับกับส่วนราชการกรณีมีความจำเป็นต้องปฏิบัติงานสารบรรณนอกเหนือไปจากที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ให้ ทำความตกลงกับผู้รักษาการตามระเบียบนี้นะครับ คนที่รักษาการตามระเบียบงานสารบรรณคือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ รักษาการใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าสองหกนะครับ ต่อมา เป็น บทนิยามหรือความหมายของคำว่างานสารบรรณนะครับซึ่งจะต้องจำให้ได้เลยนะครับ งานสารบรรณ หมายความว่างานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสารเริ่มตั้งแต่ จัดทำการรับการส่งการเก็บรักษาการยืมนะครับอันนี้พิมพ์ตกต้องขอไปนะครับจนถึงการทำลาย หนังสือหมายความว่าหนังสือราชการ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์หมายความว่าหนังสือราชการที่จัดทำและได้รับส่งหรือเก็บ รักษาด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนราชการหมายความว่ากระทรวงทบวงกรมสำนักงานหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ ทั้งในราชการบริหารส่วนกลางราชการบริหารส่วนภูมิภาคราชการบริหารส่วนท้องถิ่นหรือในต่างประเทศนะครับและให้หมายความรวมถึงคณะกรรมการด้วยนะครับคณะกรรมการ รวมเป็นความหมายของคำว่าส่วนราชการตามระเบียบ สำนักนายกว่าด้วยงานสารบรรณนะครับ คณะกรรมการมีความหมายว่าอย่างไรคณะกรรมการหมายความว่าคณะบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากทางราชการให้ปฏิบัติงานในเรื่องใดๆและให้หมายความรวมถึงคณะอนุกรรมการคณะทำงานหรือคณะบุคคลอื่นที่ปฏิบัติงานในลักษณะเดียวกันนะครับ ประเด็นต่อมา อันนี้ต้องจำเลยนะครับว่าแนะนำว่าต้องจำให้ได้เลยหนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการได้แก่นะครับ หนังสือราชการคืออะไรคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการได้แก่อะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด หกข้อนะครับคือ หนังสือราชการที่มีไปมาระหว่างส่วนราชการ สอง หนังสือที่ส่วนราชการมีไปถึงหน่วยงานอื่นซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการ หรือ มีไปถึงบุคคลภายนอก สาม หนังสือที่หน่วยงานอื่นซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือบุคคลภายนอกมีมาถึงส่วนราชการ สี่ เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานในราชการ ห้า เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้นตามระเบียบตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับ หก ข้อมูลข่าวสารหรือหนังสือที่ได้รับจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งทั้งหกข้อนี้จะต้องท่องจำไปเลยนะครับว่าหนังสือราชการคืออะไรหนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการ มีอะไรบ้าง เอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการได้แก่ หนึ่ง หนังสือที่มีไปมาระหว่างส่วนราชการ สอง หนังสือที่ส่วนราชการมีไปถึงหน่วยงานอื่นซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการและที่มีไปถึงบุคคลภายนอก สาม หนังสือที่หน่วยงานอื่นใดซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือบุคคลภายนอกมีมาถึงส่วนราชการ สี่ เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานในราชการ ห้า เอกสารที่ทางราชการจัดทำขึ้นตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับ หก ข้อมูลข่าวสารหรือหนังสือที่ได้รับจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่หกข้อ หนังสือมีกี่ชนิด หกชนิด คืออะไรบ้าง หนังสือภายนอก หนังสือภายใน หนังสือประทับตา หนังสือสั่งการ หนังสือประชาสัมพันธ์ หนังสือที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการ หนังสือที่ต้องปฏิบัติให้เร็วกว่าปกติ เป็นหนังสือที่ต้องจัดส่งและดำเนินการทางสารบรรณด้วยความรวดเร็วเป็นพิเศษ แบ่งเป็นกี่ประเภท หนังสือที่ต้องปฏิบัติให้เร็วกว่าปกติ แบ่งเป็นสามประเภท หนึ่ง ด่วนที่สุด ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติในทันทีที่ได้รับหนังสือ ด่วนที่สุดปฏิบัติในทันทีที่ได้รับหนังสือ ด่วนมาก ปฏิบัติหน้าที่โดยเร็ว ด่วน ปฏิบัติหน้าที่โดยเร็วกว่าปกติเท่าที่จะจำได้นะครับ ซึ่งข้อสอบโดยส่วนมากอาจจะถามคำว่าด่วนที่สุดคืออะไร ด่วนมากคืออะไร ด่วนคืออะไร หนังสือด่วนนะครับ ประเด็นต่อมา หนังสือเวียนคืออะไร คือหนังสือที่มีถึงผู้รับจำนวนมากนะครับ มีใจความอย่างเดียวกันให้เพิ่มรหัสพยัญชนะบอแหวนนะครับ หน้าเลขทะเบียนหนังสือส่ง ซึ่งกำหนดเป็นเลขหนังสือเวียนโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งเรียงเป็นลำดับไปจนถึงสิ้นปีปฏิทิน หรือใช้เลขของหนังสือทั่วไปตามแบบหนังสือภายนอกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ